Welcome to Lada Room สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lada Room ค่ะ มื้อนี้มากับสายฝนค่ะ นั่งอยู่ดีๆ ตอนแรกฝนตก ต่อมาลูกเห็บตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นค่ะ ก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ ย้านเม็ดใหญ่ขึ้นตกใส่กระจกรถแตกนะคะ ก็เลยฮ้องใส่แฟน
ว่ากันดินบิน You not close.
Them.
อุ้ย กัน โอ้ยดิน บิน เบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ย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 
Ah, look like snow.
โอ้ย
บ่ค่อยได้พ้อบักเห็บตกโดนละค่ะ
บ่แม่นหิมะตก
ตื่นเต้นแน่
ไม่หิมะตก โอ้ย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  ตาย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  โอ้ย น่าเป็นหยังคุณ ขาวไปเบิดละ รถจอดไว้ รถจอดไว้สิบ่เป็นหยังดอกโอ้ย นะ มันหิมะตกเลย โอ้ย เพิ่งตัดหญ้าแล้วมึงหันนี่เนาะ
Maybe come more late.
ไอซ์ พี่น้อง โอ้สิห้าว่าปฏินะ มันบ่ใหญ่ดอกเนาะ เม็ดบ่ใหญ่ดอกแต่ว่า เฮ้ย เนี่ย
ฝนตกหันอังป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 ัง <laughs> พอดีตัดหญ้าแล้วเนาะ เอ้ย
ไคอยู่ค่ะหน่วยบ่ใหญ่ คันใหญ่กว่านี้เนี่ย โอ้ย เจ็บหนักคัก
พอดีเพิ่นตัดหญ้าแล้วนะ โอ้ย น้ำแข็งนะ เอ๊ะ จิจะ น้ำแข็ง เนี่ย จากฝนตก สำรวจ เนี่ย แดดออกได้บาดนี้ แดดออก หมากไม้ ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่เจอฝน ออกก็เบาเนาะ แข็ง
สมัยเป็นเด็กน้อย เก็บแล้วก็มาล้าง ล้างแล้วก็ใส่น้ำกินเสยเนาะค่ะ แต่เป็นเด็กน้อย
นี่ค่ะ สำรวจ แดดออกเสย แดดก็ออกอยู่ จนๆ เนี่ย น้ำมา ต้นไม้มันก็ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ
ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมช่อง Lada Room ค่ะ นกหัวขวาน มากินแอปเปิ้ล อุ้ยนกหัวขวานหัวสีแดงด้วย หลังฝนตก เขาคงจะหิวเนาะ After rain de kom äta. De vet.